เอ้ย ไอ้นี่คนโมมาหลายคนเลย
ว่า
นกลิเวอร์เบิร์ดนี่
เฮ้ย
นี่นี่
นกลิเวอร์พูลเลย
ซึ่งผมไม่ใช่แฟนลิเวอร์ผมก็เลย เอ้ย
ลิเวอร์เบิร์ด1 คะแนนโอ้ย ต่อมา
เสื้ออะไรนะเสื้ออะไร
เสืออะไร
เสื้ออะไรวะนี่ เสื้อจากกัวเหรอ
เสือจากกัวนะ
มันเสื้อจากกัว
เสือโคร่งครับผิดครับ
เอ้ย
ต่อมา
เอ้ยนี่ทีมจะคล้องคนได้
อ่า
จิงจอกหมาจิงจอก
หมาจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอก
หมาจิงจอกใช่
ถูกครับโอ้โหสุดยอดคำบอด มา
นี่นกขมิ้น
นก นกขมิ้นเหรอชัวร์ไหม
เอ้ยไม่ใช่เลยนกขมิ้นมันชื่อบอลเล่าไหมวะ มัน
คุณจะเอานกอะไรกันเนี่ยครับ
นกขมิ้นอะไรจริงๆใช่ไหม
อ๋อไม่รู้
นกขมิ้นเอานกขมิ้น
นกขมิ้น
นกขมิ้น
ถูกครับโอ้โห
ผมเกือบลงนะเมื่อกี้ คริสตัลพาเลซ อินซีหรือว่าเหยี่ยวอะผมว่าเหยี่ยวอะ
เหยี่ยวนะ
เหยี่ยว
อินซี่
แหม มันพี่น้องกัน เฮ้ยไบตัน นกนวลนางเอ้ยนกนางนวล
เฮ้ย นกนางนวล
นกนางนวล
ชัวร์นะนี่
มัน
ถูกครับ4 คะแนนครับโอ้โหยอดอ่ะโอ้โห